นักเรียน Stand up, please. Good afternoon, teacher.
Good afternoon. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. Sit down, please. โอเค เมื่อกี้เราก็เรียนวิชาทัศนศิลป์กันไปสนุกมากเลยใช่ไหมคะ อ่า แต่ว่าถ้าตอนนี้ใครยังเก็บอุปกรณ์ไม่เสร็จ เก็บให้เสร็จเลยค่ะ อ่า รีบเก็บแล้วก็ทำไมคะ นั่งที่ให้เรียบร้อยทั้งต้นทางและก็ปลายทางด้วยนะคะ วันนี้วันนี้คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องคอยเพื่อนนิดนึง วันนี้จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ไปดูที่สไลด์เลยว่าวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของอะไรนะคะ
ฤดูเรื่องฤดู
อ่า
หนาวฤดูร้อน
Seasons
Season.
Seasons
Season.
อ่ามีบางคนพอเห็นแบบนี้สงสัยเรียนเรียนเรื่องฤดู ใช่วันนี้ season เราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง
สีสุ
ฤดูกาลนะคะ เอาใหม่ค่ะ seasons
Season.
Seasons อ่าคุณครูถามว่า how many how many แปลว่ามากเท่าไหร่จำได้ไหมคะ How many seasons are there in Thailand? How many seasons are there in Thailand? ใครตอบคุณคุณครูได้ คุณครูถามว่า how many seasons are there in Thailand? มีฤดูกาลเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ใน
How many seasons?
อ่า เท่าไหร่เอ่ย
How many seasons?
ในประเทศไทย
Four.
There are four season โอ้ย four season no
Five seasons.
No มีฤดูอะไรบ้าง ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว มีกี่ฤดู สาม There are three season อ่ามีฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเรียนกันว่า ฤดูในภาษาอังกฤษนะไงฤดูฝนเขาว่ายังไงนะฤดูหนาวว่ายังไง ฤดูร้อนว่ายังไงนะคะอ่าแต่นี้ออกเสียงพร้อมคุณครูกันค่ะ Seasons Season โอเค ต่อไปเลย What day What day is today? Today is Wednesday. Can you spell Wednesday? Spell it.
W
W E D N E S D A Y ธนากรหลับหรือเปล่าธนากร No โอเค นึกว่าธนากรนอนหลับซะอีก ต่อไปค่ะ คอยเพื่อน Let's sing Let's sing together Let's sing together เรามาร้องเพลงกันเถอะไปกับเพลงนี้ค่ะ ตามคำขอจัดให้
เพลง วอล์คแอนด์รัน
อ้าว
Run, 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 please run, run and run. It's very fun. Run, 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 walk, walk. It's very fun. Walk, walk, run, run, run. Walk, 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 please walk, walk and walk. Run, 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 please run, run and run. It's very fun. Run, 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 walk, walk. It's very fun. Walk, walk, run, run, run.
อ่า one more time อีกครั้งหนึ่ง
เพลง วอล์คแอนด์รัน
Walk, walk, please walk, walk and walk. Run, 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 please run, run and run.
กล้อง เข้าดีๆ
It's very fun. Run, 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 walk, walk. It's very fun. Walk, walk, run, run, run. Walk, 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 please walk, walk and walk. Run, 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 please run, run and run. It's very fun. Run, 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 walk, walk. It's very fun. Walk, walk, run, run, run.
อ้าว ดูต่อเลยค่ะ Let's play game เรามา อ่า ดูประโยคนี้ก่อนถามว่าอย่างไรเอ่ย Again, please. อ่า What animal do you like? ถาม you ตอบ I ถาม you like ตอบ I like ชอบอะไรเอ่ย อ่า ถ้าชอบสุนัข ถ้าชอบแมว ถ้าชอบเป็ด ถ้าชอบช้าง ถ้าชอบหมู ถ้าชอบมด ถ้าชอบผึ้ง ผึ้ง bees จำได้ไหม อ่า ถ้าชอบกระต่าย ถ้าชอบ แมงมุม อ่า ถ้าชอบยีราฟ ถ้าชอบเสือ ถ้าชอบ สิงโต ถ้าชอบผีเสื้อ ถ้าชอบหนู อะไรนะนะ ชอบหนู หนู หนู Let's โอเค ต่อไป อ่า อันนี้ look at this picture. Look at this picture ทวนก่อนนะ What is the duck doing? What is the duck doing? เก่งมาก The duck is swimming. เป็ดกำลังว่ายน้ำต่อไปนะ Where ถามว่า where is the where is the where is the the อะไรดีเอ่ย อ่า where is the giraffe? ถามว่า where is the giraffe ตอบว่าไง อ่า แล้วตอบว่ายังไง The giraffe is in the forest. อ่า The giraffe is in the forest. Why is อ่า มีหลายตัวแล้ว อันนี้ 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 Where is the elephant? Where is the elephant? จากภาพนี้ The elephant is in the อ่า ต่อไปค่ะ Where Where are the tigers? Where are the tiger? Where are Where are the tigers? The tigers are in the are forest. Where Where are the birds? Where are the birds? โอเค เก่งมาก อ่ะ ต่อไป ตอนนี้ลองมาทบทวนอันนี้อีกนิดนึง อ่า แต่ไม่ต้องทำลงไปในสมุดค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบปากเปล่า ฟัง ฟังก่อน คุณครูถามว่า where โทษค่ะ What is the duck doing? What is the duck doing? จากภาพนี้ ข้อ A อ่านพร้อมกัน ข้อ B ข้อ C It can swim. คิดว่าคำตอบที่คุณครูถามว่า What is the duck doing? จะตอบข้อ A B or C ใครเลือกข้อ A อ่า ใครเลือกข้อ B ใครเลือกข้อ C ทำไมถึงเลือกข้อ A อ่าถามว่าเป็ดกำลังทำอะไรรูป ing ก็ต้องตอบในรูปที่มี ing ก็คือข้อ A อ่า เยี่ยมมาก ต่อไป อันนี้แหละ คุณครูจะถามว่า where where is the tiger? Where is the tiger? อ่า ข้อ A ตอบว่าอะไร In the ข้อ B
In the
house ข้อ C
In the
school อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า A B or C ใครว่าข้อ B ใครว่าข้อ A อ่า ใครว่าข้อ C ทำไมถึงว่าข้อ A อ่า เพราะว่าเสือมันอยู่ในป่า เสือมาอยู่ในบ้านได้ไหม ไม่ได้กัดเราตายแน่เลย เสือมาอยู่ในโรงเรียนได้ไหม ไม่ได้เหมือนกัน เสือต้องอยู่ในคอกอ่ อ่า ต่อไป ฟังให้ดี ภาพนี้คุณครูถามว่า how many how many how many legs how many legs อ่า how many legs อ่าข้อ A four legs ข้อ B eight legs ข้อ C ten legs โอ้คิดให้ดี leg คืออะไรเอ่ย เออ อะไรเอ่ย อยู่ใกล้ๆกับ knee knee คืออะไร knee คืออะไร knee Head shoulder knee and toe knee คืออะไร
หัวไหล่
knee คืออะไร
หัวไหล่
Head shoulder knee and toe knee คืออะไร อ่า อยู่ใกล้ๆกับ knee leg คืออะไรเอ่ย อ่า ใครตอบข้อ A ใครคิดว่าข้อ B ใครคิดว่าข้อ C อ้าวไม่ตอบสักข้อหนึ่งเลยเหรอ
คิดอยู่
อ่ะคิดอยู่อ่ะให้เวลาคิดอ่ะ อ่า leg คืออะไรคะ ขา ขาอ่า how many legs ใครได้ four legs eight legs ten legs ตอบข้อ A สี่ขา ใครว่าข้อ B แปดขา ใครว่าข้อ C สิบขา ไม่มีเลย
คิดอยู่
คิดนานจริงอะคิดนานมากเลย คุณครูถามว่า คุณครูถามว่าสามสิ่งเนี่ยมันมีกี่ขา Tiger มีกี่ขา Tiger มีกี่ขา อ่า Rabbit มีกี่ขาอ่า Bird มีกี่ขา
สองข้อสี่ผมว่า
แล้วมันรวมกันมันมีกี่ขาโอ้ A B or C C C คืออะไร
เทน
ten legs มีสิบขา เออ เห็นไหม เพราะว่าทำไม เสือมีสี่กระต่ายมีสี่เป็นแปดนกมีสองรวมกันเป็นสิบไม่ยาก อ่ะ ดูต่อ The sentence is correct ข้อประโยคไหนถูกต้อง
แรก
อ่าให้เวลาคิดประโยคไหนถูกต้อง ใครว่าข้อ A ใครว่าข้อ B
โอ้ผมว่าข้อ A ผมว่าข้อ
ใครว่าข้อ C อ่ะใครว่าข้อ A จากรูปนี้นะ ใครว่าข้อ B
นึกดูตั้งแต่แรกแล้ว
อ่ามี B อยู่คนหนึ่งอนุพัฒน์อ่ะ B ใครว่าข้อ C The bee The bee คืออะไร The bee is small The bee คืออะไร ผึ้งตัวเล็กจากภาพนี้ผึ้งตัวเล็ก yes or no yes or no no The bee is big ผึ้งตัวใหญ่ yes or no yes The The spider is big แมงมุมตัวใหญ่ yes or no no เพราะฉะนั้นข้อไหนเอ่ย ข้อ B อ่ามีอนุพัฒน์ถูกคนเดียวแค่จะแทนให้อนุพัฒน์ด้วย เอาข้อสุดท้ายดูข้อสุดท้าย คุณครูถามว่า the bird โทษค่ะ a bird can ข้อ A flying ข้อ B fly ข้อ C small ใครว่า A ใครว่า B ใครว่า C A bird can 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 fly อ่าพอได้ไหม
เมื่อที่เราพับเลย
อ่ะต่อไปเลยทวนอันนี้ทวน Look and read ให้มองแล้วก็เดี๋ยวอ่านลองอ่านประโยคนี้อ่านเนื้อเรื่องอันนี้สักนิดนึงนะคะ ดูซิว่าจะอ่านได้ไหม อ่าประโยคนี้ใครอ่านได้ เก่งมากต่อไปค่ะ โอ้ยเก่งจริงๆ brown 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 คือสีน้ำตาล ต่อไปค่ะ อ่าสี่ประโยคนี้อ่านใหม่พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะลูก brown อ้าวสี่ประโยคนี้ใครยังอ่านไม่ได้มีไหมคะ ใครอ่านได้แล้ว เยี่ยมมากเลยเขาบอกว่านี่คืออะไรคะนี่คือสุนัขของฉันสุนัขของฉันมันตัวเป็นยังไงเล็กมันมีสีอะไร สีน้ำตาล I love my dog ฉันทำไมมันฉันรักมันอ่านได้แล้วนะอ่านได้แล้วผ่าน อ่า พร้อมกันค่ะ อ้าว เอ็มครูหายอ่ะ My bird is blue. I love my bird.
My bird is small. My bird is blue. I love my bird.
ใน อ่าเอาใหม่ค่ะลูก โอ้โหเก่งจริงๆเลยอันนี้ นี่ก็คืออะไรของฉัน นกของฉันนกของฉันมันตัวทำไม เล็กแล้วมันก็มีสีอะไร สีฟ้าฉันทำไมกับมันฉันรักนกของฉันเก่งมากใครยังอ่านไม่ได้ ไป เดี๋ยวพอเวลานั้นครูจะสอบอ่านนะคะลูกเนี่ยจะให้จับฉลากเลือกเอาว่าอ่านได้ ภาพไหนก็ต้องอ่านประโยคให้ได้อ้าวอันนี้ค่ะลูก Big is green. เอาใหม่ค่ะ This is my rabbit. My rabbit is big. My rabbit is green. I love my rabbit. อ่า นี่คืออะไรของฉัน กระต่ายของฉันกระต่ายของฉันเป็นยังไง ตัวใหญ่แล้วก็มีสี เขียวฉันทำไมกระต่ายของฉัน ฉันรักกระต่ายของฉันอ่านได้ยัง อ่าอีกภาพหนึ่งค่ะลูก พร้อมกันค่ะ ลืมค่ะไปเพลินทำไมคะ เอาใหม่อีกครั้งนึงค่ะลูก โอ้ นี่คืออะไรของฉัน เป็ดของฉัน เป็ดของฉันตัวเป็นยังไง ใหญ่ มีสีอะไรเอ่ย สีเหลือง ฉันทำไมกับเป็ดของฉันรักเป็ดของฉัน อ่านได้หมดทุกภาพอย่าง อ่า เก่งมากเลย ตอนนี้มาดูเลยค่ะ ที่เราจะเรียนวันนี้ก็คืออันนี้เลย อ่า อีกครั้งหนึ่งค่ะลูก Seasons Season.